สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ต้นบอนไซที่เราปลูกนะครับ ต้นบอนไซที่เราซื้อไม้ตอดิบมาปลูกว่าทำไมมันถึง ตายทำไมมันถึงรอดนะครับ ผมจะมีต้นตะโกของผมสองต้นมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ต้นนี้คือต้นที่ผมปลูกมาแล้ว มันรอดนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นไม้จบนะครับ จบนี้หมายถึงจบชีวิตครับ วิธีการปลูกต้นตะโกสองต้นนี้ผมก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่า เอาดินที่ติดตุ้มเข้ามา ออกบ้างนิดหน่อย ต้นนี้จะออกเยอะหน่อยเพราะว่า ดินเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็มีรากฝอยอยู่เยอะ ส่วนต้นนี้ ผมเอาดินออกนิดเดียว พอที่เขาจะได้ลงกระถางได้ แต่ กลับไม่รอด วันนี้ผม จะวิเคราะห์ถึงสาเหตุว่าทำไมต้นนี้มันถึงตายนะครับ ผมคิดว่าหลักๆสาเหตุที่เขาตายน่าจะเป็นเพราะว่า ระบบรากนะครับ ก็คือจากที่สังเกตว่า ระบบรากเนี่ยจากต้นเนี้ยซ้ายมือ ระบบรากของเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สมบูรณ์มาก ผมสามารถเอาดินออกได้จน เกือบจะครึ่งหนึ่งของตุ้ม อาจจะมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำนะครับ เขาก็ยังสามารถรอดได้ ก็คืออันนี้เป็นการแตกใบชุดที่สองแล้ว ผมก็เริ่มได้ให้ปุ๋ยมันบ้างละ ปุ๋ยที่ผมให้ก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดที่ผมทำเองนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็คือว่า ตอนที่ผมได้ต้นนี้มานะครับ ก็ผมว่าสภาพมันก็ค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเค คือตอนที่เห็นใน รูปที่ซื้อมาใน Facebook คือโครงสร้างเขาสวยมาก ผมค่อนข้างที่จะชอบ ก็เลยซื้อ แต่ทีนี้ ปกติผมซื้อมาไม้มันก็จะมีสภาพดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ตามที่เห็น แต่ผมว่าต้นนี้ผมพอจะเข้าใจถึงสาเหตุมันแล้วว่ามันทำไมถึงตาย ครับ ก็คือหลักๆนะครับ ดินที่มันติดมากับตุ่ม ของต้นนี้นะครับ มันจะเป็นดินที่เป็นดินเหนียว ดินเหนียวอาจจะเป็นเหนียวปนทรายแต่ มันค่อนข้างที่จะแข็งมาก ก็คือว่าตอนที่ได้มาเนี่ยผม ก็เขี่ยๆตุ่มดินมันดูว่า เขามีรากติดมาหรือเปล่า คือปรากฏว่ารากคือติดมาน้อยมากครับ ก็คือมี รากเส้นเล็กๆ แทบจะ ไม่มีเลยนะครับ ก็มีรากเส้นใหญ่อยู่ สองสาม เส้น ก็แบบนี้ก็ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ นี่เป็นดินที่ผมเก็บไว้ตอนที่เอาออกจากตุ้มนะครับ ก็ อืม นี่จะเป็น ก้อนดินที่มากับ ต้นสายเนี่ยนะครับ อ่า ดูจากสภาพดินของเขา อ่า ความแข็งนี่ ก็แข็ง มันเป็นลักษณะดิน ดินเหนียว อ่า อาจจะเป็น ตามท้องนา อ่า ดูนะครับ นี่คือ อ่า ราก ที่เขาติดมาบ้าง อ่า ติดในตุ่มดิน ตอนมันขาดตอน เอาดินออก ส่วนนี้จะเป็น ก้อนดิน อ่า ดูสีดิน อ่า ที่มากับต้นนี้นะครับ ก็คือว่า รากเขาเนี่ย จะน้อยมาก ซึ่ง ดินแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมว่ามัน ยากที่จะ ราก ของเขาจะแตกและเจริญเติบโตได้ง่ายๆ ก็คือ อ่ะ ดูมีความแข็งมากเลยนะครับ นี่คือ เส้นรากที่เขา ติดมา อันนี้คือมัน มันเน่าแล้วมันก็ขาดไป คือเขาจะมี รากที่ติดมาแบบ น้อยมากจริงๆ คือโอกาสรอดนี้ แทบจะอาจจะไม่มีนี่ครับ เส้นราก คือมีมาอยู่แค่นี้ เส้นรากของเขา อ่า ทั้ง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยครับ อ่า มัน มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแข็งแรง ก็อาจจะเกิดจากการ ขุดมาแล้วก็การขนส่งนะครับ สภาพต้นไม้นี่ มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมดูตั้งแต่แรกแล้วว่า กิ่งเนี่ย ตอนที่ได้มาแต่แรกผมหักดูบางกิ่ง มันค่อนข้างที่จะแห้งและบางกิ่งก็ ก็ ก็เป็นแบบประมาณนี้ครับ ก็คือไม่มี ไม่มีความชื้น ก็คือมันตายแล้ว ปกติต้นตะโกที่ผมปลูกนะครับ ก็หลังจากที่ลงกระถางแล้ว น่าจะใช้เวลาไม่เกินสักสองสัปดาห์เขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อนละ อ่า อย่างเช่นต้นนี้ที่ผมปลูกนี่ก็ ลงกระถางได้ไม่ถึง น่าจะประมาณสิบวันก็เริ่มมีใบยอดเล็กๆแตกออกมา ส่วนต้นที่ตายเนี่ยนะครับ ก็ผมเอาลงกระถางไว้ประมาณ สองสัปดาห์ ไม้ยังไม่แตกยอดเลยนะครับ ผมก็ คิดว่ามันอาจจะ มีโอกาสที่จะตาย ผมก็เลยติดต่อไปที่คนขาย อ่า ก็ถามเขาว่าต้นไม้อาจจะตายหรือเปล่า เขาก็ลองแนะนำให้ควบแน่นดูนะครับ อ่า ซึ่ง ผมก็ได้ควบแน่น โดยใช้ถุงพลาสติก อ่า คลุมที่ต้นเขา คลุมทั้งกระถางลงไป อ่า ไม่ให้มีอากาศเข้าได้นะครับ ก็ควบแน่นไว้ประมาณสักสิบวัน อ่า เอ่อ สิบวันหน่อยๆ ผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็คือเวลาผ่านไปผมก็เช็คดูว่า เอ่อ ต้นไม้มันเป็นไงบ้าง ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มี ยอดที่แตกออกมาอยู่ดีนะครับ อ่า ผมก็ ติดต่อคนขายเข้าไปอีกที เขาก็ใจดีครับ ก็ ก็คิดว่าต้นไม้ก็น่าจะตายแล้วแหละ เขาก็มีต้นใหม่มาเคลมให้ครับ ต่อไปก่อนที่ผมจะ ซื้อต้นไม้ในลักษณะตอดิบนะครับ สิ่งที่ผมให้ความสำคัญ เอ่อ นอกจากฟอร์มของต้นไม้ที่สวย อ่า โครงสร้างที่ดีก็เป็นเรื่องดินนี่แหละครับ ดินที่เขาติดมากับตุ้ม ก็คือว่าถ้าเป็นดินในลักษณะนี้ผมจะไม่ค่อยที่อยากจะซื้อ เพราะว่า มัน อาจจะส่ง ผลเสียกับต้นไม้ก็คือว่ารากของเขาอาจจะติดมาน้อย แล้วก็การเจริญเติบโตในเบื้องต้นของเขาเนี่ยน่าจะไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ ก็ มันก็อาจจะส่งผลให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยตายได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยว ต่อไปผมจะไป พาไปดูต้นที่ผมปลูกอีกต้นหนึ่ง ก็เป็นต้นที่ผมขุดมาเองนะครับ ก็ดูว่าการที่ระบบรากเขาดีมาตั้งแต่แรก อ่า ต้นไม้จะเป็นยังไงนะครับ ก็นี่แหละครับ ต้นตะโกที่ผมขุดมาเอง อ่า ปลูกได้ประมาณสักเดือนกว่าๆ เกือบสองเดือนละ อ่า นี่คือที่ผมบอกว่า ระบบรากเขาค่อนข้างที่จะดีมาก ที่ติดมากับตุ้มนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้ก็คือผมก็เอาดินออกเยอะพอสมควร ก็เหลือ เหลือดินติดตุ้มไว้ อ่า พอดีต้นนี้มันเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ผมจึงเหลือ เอ่อ ปลูกด้วย กระถางที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ ก็เพื่อที่ให้เขาสร้าง ระบบรากไป เลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงกิ่งก้านได้ดี อ่า นี่นะครับ ดูใบ ใบของเขาก็แตกมาได้สักระยะละ ดูยอดนี้ก็ดูมีความสมบูรณ์พอสมควร อ่า กิ่ง ใหญ่มาก วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ มีข้อแนะนำหรือติชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ